กะเพราค่ะกะเพราสูตรบ้านนี้นะคะ จะใส่เครื่องแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเครื่องนะคะ กะเพราสูตรบ้านนี้ เราผัดเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เราใช้น้ำมันมะกอกในการผัด เดี๋ยวเราดูกันนะ นี่ค่ะ ตำให้พอประมาณอย่างนี้นะคะต้องให้มันละเอียดมาก เอาเครื่องแกงไปผัดแล้วก็ ผัดหมูนะคะ คั่วเขาแห้งเลยนะคะให้ไปสุกเขาแห้งเลย ผัดกะเพราสูตรบ้านนี้นะคะ แล้วก็ใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสปรุงรสเข้าไป ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมนิดหน่อย ใส่น้ำตาล แทนผงปรุงรส นิดหน่อยนะคะไม่เยอะแค่นี้ แล้วก็ผัดเขาให้แห้ง นะคะ เข้าเนื้อ รวนหมู สูตรของบ้านเราเองนะ ใครจะทำตามก็แล้วแต่นะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพรา แล้วก็ เราจะเพิ่มเติมใบยี่หร่าไปด้วยนะ พอดีที่บ้านปลูกใบยี่หร่าด้วยนะคะเสียดายเราจะใส่ใบยี่หร่าไปด้วยเนาะ หอมหอม ใส่กะเพราเยอะๆเลยก็เดี๋ยวก็จะสลดนะคะ ใบกะเพราเยอะๆหอมค่ะหอมเครื่อง นะคะ เดี๋ยวก็สลด เน้นสมุนไพรนะคะบ้านนี้เน้นสมุนไพร เห็นไหมหอมไหม หอมน่าทานมากเลยอ่ะ ผัดกะเพราใบยี่หร่าค่ะ เสร็จเรียบร้อย ควัน อร่อยอร่อย ผัดกะเพราใบยี่หร่ารสร้อนแรง ใครได้กินแรง